กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของจับตาประเทศไทยนะคะ ช่วงนี้จะจับตาเศรษฐกิจหรือการเมืองดีคะ
เอาการเมืองให้มันต่อเนื่องไปเลย
ได้เลย
เพราะว่าอย่างที่ว่าแหละครับ บางคนก็จินตนาการไปแล้วนะ ปรับครม.ยุบสภา
ค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยสวนดุสิตโพลนะคะซุปเปอร์โพลเขาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่คิดว่าหลังสงกรานต์มีแรงกระเพื่อมทางการเมืองแน่นอน
ใช่ ปรับครม.
ก็คือเรื่องปรับครม.
หรือไม่ก็
ทีนี้ ปรับหรือไม่ก็ยุบสภา
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยปรับจะปรับเล็กปรับใหญ่เดี๋ยวคุยกับคนนี้ดีกว่านะคะ
อ่า
รองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วอาจารย์จ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับน้องหมิวครับสวัสดีวันแรกของการทำงานหลังสงกรานต์ครับ
ครับ อาจารย์
ครับพี่
ฟันธงเลยปรับครม.หรือยุบสภากันแน่อย่างไหนก่อน
ครับพี่ อ๋อ เรื่องยุบสภายังไม่ได้อยู่ในความคิดของนายใหญ่กับ นายกลูกทักษิณคุณหญิงพจมานเลยพี่
ครับ
ยังไม่มีอยู่ในความคิดเลยเรื่องยุบสภาตัดทิ้งไปเลย
เหรอ
นะครับเพราะว่าอย่างนี้พี่เพราะว่าคะแนนเสียงยังไงก็พอพี่ นะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลมี319นะครับอันนี้คือรวมกลุ่มงูเห่าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับ
เอาภูมิใจไทยออกไปนะครับก็เอาออกไป69นะครับคะแนนก็อาจจะปริ่มน้ำนะครับก็ไปเติมด้วยงูเห่าสายบ้านป่าเข้ามาก็อยู่ได้พี่เพราะตอนรัฐบาลลุงตู่เนี่ยคะแนนก็ปริ่มน้ำนะครับก็อยู่รอดปลอดภัยมาตลอด4ปีไม่มีปัญหาเลยครับพี่เพราะนั้นแล้วเรื่องยุบสภาเนี่ยตัดทิ้งไปก่อน
อืม
นะครับแต่ส่วนเรื่องปรับครม.เนี่ยพี่มันก็จะมีอยู่2ปัจจัย
ครับ
ค่ะ
นะครับที่ ลูกทักษิณคุณหญิงพจมานกำลังรอเวลามี2ปัจจัยดังต่อไปนี้นะครับ ปัจจัยที่1นะพี่สำราญกับน้องหมิวก็ทราบว่ามันจะมีการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ วันที่27
นะครับ วันที่4พฤษภาครับพี่ วันที่4พฤษภาเนี่ยจะมีการเลือกตั้งซ่อม นะครับที่
ที่ไหนนะ
นครศรี
เขต8ไงพี่ นครศรีธรรมราชนะพี่
27 นี่ไม่ใช่เหรอ
เขต8 นะครับ
27นี่มั้ง
ผมว่าวันที่4แล้วพี่ยังไงลองตรวจสอบอีกทีแล้วกันนะครับ
ครับครับ
ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้พี่ประเด็นคือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับมีการส่งแข่งกัน3พรรค นะครับประชาธิปัตย์วันนี้ถ้าเกิดพี่เห็นโพสต์ของ คุณชินวรบุญเกียรติเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเหมือนกับท่านจะ ยกธงขาวยอมแพ้ซะแล้วเพราะท่านบอกว่าโอ้โหซัดกันหนักมากเลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็จะมีคู่ต่อสู้แค่เจ้าถิ่นเดิมคือภูมิใจไทยแล้วก็ผู้ท้าชิงนะครับซึ่งเป็น fighting man ของพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคกล้าธรรม
กล้าทำ
นะฮะซึ่งแน่นอนว่าถ้าผลการเลือกตั้งออกมานะพี่แล้วพรรคกล้าธรรมช่วงชิงเก้าอี้เดิมของภูมิใจไทยไปได้เนี่ย รับรองว่างานนี้แหละเครดิตของภูมิใจไทยในทางการเมืองเนี่ยหดหายไปเยอะ นะครับต่อให้ภูมิใจไทยชนะได้เนี่ยก็แค่เท่าทุนเพราะว่าเก้าอี้เดิมเนี่ยเป็นของภูมิใจไทยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าพวกสีส้มชนะเนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยก็เสียอยู่ดี นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าภูมิใจไทยในรอบนี้ก็เจอศึกหนักที่นครศรีธรรมราช
อืม เขาบอกส้มแรงมากนะอาจารย์จ้าตอนนี้นี่
ชนะ ก็คือ ถ้าภูมิใจไทยชนะพี่ก็แค่เท่าทุนแต่ถ้าแพ้นะครับไม่ว่าจะแพ้กล้าธรรมหรือแพ้พรรคประชาชนก็ขาดทุนยับครับพี่
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็จะต้องรอดูนิดนึงก็คือว่าวันที่จะลงคะแนนโหวตพรบ Entertainment Complex นะฮะก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยพี่ดูลูกชายคนโตของคุณเนวินนะฮะว่าจะโหวตยังไง นะครับซึ่งเกมของพรรคเพื่อไทยก็จะเดินเกมบีบอยู่สองทาง หนึ่งนะครับก็จะบีบให้คุณชัยชนกชิดชอบนะห้ามเสียคำพูดเด็ดขาดยังไงก็ต้องไม่เห็นด้วย นะครับเพราะถ้าคุณชัยชนกไปโหวตเห็นด้วย เส้นทางทางการเมืองก็พังเหมือนกันเพราะนั้นก็ไม่มีทางเลือก
ค่ะ
นะครับก็ต้องโหวตไม่เห็นด้วยและเมื่อโหวตไม่เห็นด้วยปุ๊บก็เข้าทางเลยพี่
ครับ
ก็ถือโอกาสเชือดสีน้ำเงินไปทั้งพรรคเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางรอดนะครับของภูมิใจไทยจากเกมนี้ก็มีอยู่แค่2ทางครับหนึ่งก็คือประกาศถอนตัวแต่โดยดีนะครับแล้วก็2เนี่ยนะครับคุณพ่อของคุณชัยชนกเนี่ยนะครับก็มาลงนามนะครับผู้ชุมนุมในการต้านกฎหมายคาสิโนซะ นะครับแล้วก็จะสามารถยกระดับการชุมนุมไปสู่การไล่รัฐบาลเหมือนเมื่อปี57ได้ครับพี่
ครับ
การที่คุณชัยชนกสมมุติถ้าคุณชัยชนกยกมือเห็นด้วยนะคะไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมาย
ครับ ครับ
Entertainment Complex เนี่ยมันจะเป็นการ
ครับผม
เชือดภูมิใจไทยได้ยังไงคะมันในนามส่วนตัวเนี่ยอาจารย์
โอ้ไม่เกี่ยวเลยฮะเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยฮะคุณหมิวแกออกตัวแรงไงครับแกออกตัวแรงตั้งแต่ไปยืนแถลง กับนายกก่อนที่กฎหมายจะเข้าสภา
อืม
พอวันที่เกิดเหตุนะครับก็ไปขอโทษขอโพยส่งไลน์ไปขอโทษโน่นนี่นั่นนะครับนี่ยังไม่รวมหลังบ้านนะครับว่าไปเคลียร์กับนายใหญ่ไม่รู้กี่รอบ
อืม
นะฮะแล้วก็รับปากรับคำกันมาแล้วว่าเรียบร้อยแน่ครับเรียบร้อยแน่ครับแล้วถ้ามันไม่เรียบร้อยเนี่ยนะครับอันนี้มันก็เป็นโอกาสนะครับของ ลูกทักษิณคนหญิงพจมานในการเชือด นะครับแล้วลูกทักษิณคุณหญิงพจมานจะไม่ลังเลในการเชือดด้วยเพราะเชือดแล้วได้แต้ม
อืม
นะครับแล้วทางการเมืองเนี่ยรัฐบาลก็สามารถจะไปต่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่2ปัจจัยที่ผม เล่าให้ฟัง1ผลการเลือกตั้งแล้วก็2เนี่ยผลการโหวตนะครับระหว่างนี้นะครับถามว่าเขาทำอะไร ที่สำราญกับคุณหมิวก็ทราบดีว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีการประชุมสภาสมัยวิสามัญ
ค่ะ
เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณ 2559 นะครับเดี๋ยวพี่กับคุณหมิวก็จะเห็นเรื่องของการตัดท่อน้ำเลี้ยง
ครับครับ
นะครับงบประมาณโครงการต่างๆของกระทรวงพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับก็จะโดนหั่นจนเหี้ยนนะครับจนแทบไม่เหลืออะไรแต่กระทั่งงบมอเตอร์
อืม
GP ด้วย นะครับเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์นี้ครับพี่
คำสำคัญของอาจารย์ธนพรที่ฟังดูแล้วนี่ หนึ่งถ้าโหวตพรบ
ครับ ครับ
สถานบันเทิง ไม่ผ่านนะภูมิใจไทยโดนเขี่ยออกแน่นอน
ครับพี่ ครับพี่ โดนแน่นอนพี่โดนทั้งพรรคครับพี่
อันที่สองนี่ที่ย้อนไปตอนต้นที่อาจารย์จ้าพูดก็คือว่า
ครับพี่
ถ้าปรับครม.เนี่ยนะ
ครับ ครับพี่
เอาภูมิใจไทยออกแล้วนี่พรรค
ครับ
ลุงป้อมนี่ก็จะ comeback ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่เพราะ พร้อมอยู่แล้วพี่เขามีการดีลกันไว้ กันมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วพรรคลุงป้อมเองเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะอยู่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับถ้าลุงป้อมตั้งเป้าไว้ที่สมัยหน้าจะได้60คนเนี่ย
อ๋อ อืม
แล้วตอนนี้ยังอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยไอ้ความฝันของลุงป้อมเนี่ยไม่ถึงแน่นะครับแต่ถ้าเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อืม
มันมีโอกาสจะถึง นะครับผมใช้คำว่ามันมีโอกาสจะถึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะแยกย้ายกันก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
พลังประชารัฐในช่วงนี้ก็ยังถือว่า มีราคาในทางการเมืองอยู่เดี๋ยวถึงปี 70 ค่อยว่ากันก็คือต่อลมหายใจไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
อาจารย์แต่ถ้าเกิดว่ากางตัวเลขดูเนี่ยตัดภูมิใจไทยออกไปหายไป70 นะคะแล้วดึงพลังประชารัฐเหลือแค่20เองนะอาจารย์มันได้ไม่คุ้มเสียนะ
ครับ ครับผมครับ ครับผมสบายครับคุณหมิว ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะตอน
ก็ 270 เสียง
มันปริ่มน้ำไปไหมคะ
ถ้าพี่สำราญกับคุณหมิวจำได้นะครับรัฐบาลลุงตู่ตอนตั้งรัฐบาลเนี่ย251นะครับแล้วก็ไปบวกคนนั้นคนนี้มาเพิ่มนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับลุงตู่ก็อยู่ได้ด้วยคะแนนสักประมาณ260 270ก็อยู่รอดมา4ปี
อืม
ครับ
นะครับจนลุงตู่มาตัดสินใจยุบสภาเพื่อให้มีการย้ายพรรคนะครับก็แทบจะเรียกได้ว่าอยู่ครบวาระนั่นแหละ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งที่นายใหญ่พูดที่เชียงใหม่อันนั้นคือเรื่องจริง
ครับ
นะครับเพราะนายใหญ่แกขี่เลยที่สำราญก็เห็นแกก็บอกว่าพรรคภูมิใจไทยก็รู้ คะแนนเสียงไม่มีปัญหา
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคณิตศาสตร์การเมืองมันเห็นนี่ยังไม่รวมว่า
คล้ายๆว่าไม่มีภูมิใจไทยรัฐบาลก็ไปได้ประมาณนั้นแหละพูดทำนองนั้น
ถูก ไปได้พี่แล้ว
อ่า
เราอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยไอ้เรื่องกรณีจริยธรรมของสีส้มเนี่ยก็จะมีความชัดเจนแล้ว
อืม
นะครับถ้าปปช.นะครับลงโทษนะครับแจ้งข้อกล่าวหานะครับหรือชี้มูลไปเนี่ย25 คนเนี่ยนะครับซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นตัวตึงปาร์ตี้ลิสต์จำนวนมากเนี่ยนะฮะ คะแนนครึ่งหนึ่งของสสทั้งสภาก็จะลดลงไปอีก
อ๋อครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลนะครับของ
อ๋อ
ลูกทักษิณคุณหญิงพจมานนะครับคะแนนเสียงจะเลยขึ้นมานะครับสัก 10-20 เสียงก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับพี่ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ
ประมาณว่าคือเหตุผลถ้าเป็นจริงนะคือเอาภูมิใจไทยออกไปนี่ยังไม่เลือกยุบสภานี่เป็นเพราะว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันต้องขอเวลาสักครู่หนึ่ง
ครับ ใช่ ยังพี่
อีกสักพักหนึ่ง
ผมคิดว่ามีสองเหตุการณ์พี่หนึ่งก็คือว่าผมไม่ต้องการพูดว่าผลงานหรอกพี่ก็อยู่เพื่อสะสมทรัพยากรอันนี้พูดตรงไปตรงมาเลยนะครับแล้วก็สองก็คือว่ายังไงก็ต้องเอาอาปูกลับบ้านก่อน
อ๋อ
นะครับเพราะว่าถ้าอาปูยังไม่กลับบ้านตอนหลานเป็นนายกเนี่ยก็หมดโอกาสกลับแล้วพี่ นะครับคือถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็
อืม
อาปูอย่าฝันจะได้กลับอย่างสะดวกสบายนะครับเหมือนกับนายใหญ่เลย
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือเงื่อนผมเนี่ยยังคิดว่าเงื่อนไขที่สองเนี่ย สำคัญที่สุดสำหรับนายใหญ่ด้วยซ้ำไป นะครับไอ้เงื่อนไขแรกเนี่ยสไตล์นายใหญ่เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเขาก็มีคนไปช่วยนะครับช่วยเติมทรัพยากรกันเยอะแยะกันอยู่แล้วนะครับแต่เงื่อนไขที่สองต่างหากที่เขาต้องเอากลับมาให้ได้นะครับ
โอเค โอเคครับชัดเจนอาจารย์ชะขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับกราบขอบพระคุณครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ธนพรศรียากูลค่ะ
ยัง มายุบสภา
ค่ะ
ปรับครม. ฟังแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเองก็ กล้าไหมกล้าไหม
<laughs> พี่สำราญคิดว่าเพื่อไทยจะกล้าปรับภูมิใจไทยออกเหรอ
เขาคิดจะปรับนะแต่ผมคิดว่าไม่ง่าย
ไม่ง่ายหรอก
ไม่ง่ายขนาดที่เราคิดกันหรอก นะ
เอาละค่ะง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวก็รู้การเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะส่วนช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาโปรโมชั่นดีๆนะคะไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะคะในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ